ความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวและโรงเรียน ทุกคนในครอบครัวและโรงเรียนมีความสัมพันธ์กันตามบทบาทและหน้าที่ ดังนั้นเราจึงควรปฏิบัติตามบทบาทและหน้าที่ของตนเองให้ถูกต้องและสมบูรณ์ สวัสดีค่ะนักเรียน ในชั่วโมงที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างของครอบครัวกันไปแล้วนะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวกันค่ะ ความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัว คนในครอบครัวต่างมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องเป็นญาติพี่น้องกัน ดังนี้ค่ะ พ่อแม่เป็นผู้ให้กำเนิดลูก เป็นผู้มีบุญคุณอย่างยิ่งต่อลูก พี่น้องเป็นลูกของพ่อ แม่ เหมือนเรา ญาติผู้ใหญ่ของเราได้แก่ ปู่เป็นพ่อของพ่อ ย่าเป็นแม่ของพ่อ ตาเป็นพ่อของแม่ ยายเป็นแม่ของแม่ ลุงเป็นพี่ชายของพ่อหรือแม่ ป้าเป็นพี่สาวของพ่อหรือแม่ น้าเป็นน้องของแม่ อาเป็นน้องของพ่อ ให้นักเรียนดูโครงสร้างความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวค่ะ ในนี้ก็จะมีกรอบสีฟ้า สีเหลือง และสีเขียวนะคะ กรอบสีฟ้าจะเป็นฝั่งครอบครัวของคุณพ่อค่ะ ฝั่งสีเหลืองก็จะเป็นครอบครัวของคุณแม่นะคะ ส่วนในกรอบสีเขียวก็คือคุณพ่อกับคุณแม่แต่งงานกันก็เป็นครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ทีนี้นักเรียนดูในกรอบสีฟ้าพร้อมๆกันนะคะ ในกรอบสีฟ้าก็จะเป็นฝั่งครอบครัวของคุณพ่อค่ะ ปู่ก็เป็นพ่อของพ่อนะคะ ย่าก็เป็นแม่ของพ่อค่ะ ส่วนลุงป้านะคะ ก็จะเป็นพี่ชาย หรือพี่สาวของพ่อนะคะ ถ้าเป็นพี่ชายของพ่อเราเรียกลุงนะคะ ถ้าเป็นพี่สาวของพ่อเราก็จะเรียกป้านะคะ ส่วนน้องของพ่อนะคะ เราก็จะเรียกว่าอาค่ะ จะเป็นอาที่เป็นผู้หญิงหรือว่าอาที่เป็นผู้ชายก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ ในกรอบสีเหลืองนะคะ ก็จะเป็นครอบครัวของคุณแม่ค่ะ ครอบครัวของคุณแม่นะคะ เราจะเรียกพ่อของคุณแม่ว่า ตา และเรียกคุณแม่ของคุณแม่ว่า ยายนะคะ ต่อมานะคะ พี่ชายของแม่เรา เราก็จะเรียกว่า ลุงค่ะ ส่วนพี่สาวของแม่เรา เราก็จะเรียกว่า ป้านะคะ ถ้าแม่ของเราเนี่ยมีน้องสาวนะคะ เราก็จะเรียกน้องสาว หรือว่าน้องชายของแม่เราว่า น้าค่ะ ต่อมานะคะในกรอบสีเขียวนะคะ ก็จะเป็นครอบครัวของพ่อกับแม่ของเรานะคะ เมื่อแต่งงานกัน ก็จะมีเราออกมานะคะ ตัวของเราเนี่ยก็อาจจะมีพี่นะคะ เป็นพี่ชายหรือว่าพี่สาวนะคะ เราก็เรียกพี่นะ ถ้าอายุมากกว่าเราเกิดก่อนเรานะคะ ส่วนคนที่เกิดทีหลังเรา เราก็จะเรียกเขาว่าน้องนะคะ ก็เป็นน้องชายหรือว่าน้องสาวค่ะ ค่ะ เรามาทบทวนความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวกันอีกครั้งนะคะ พ่อแม่ของเราเนี่ยเป็นผู้ให้กำเนิดตัวเรานะคะ เป็นผู้ให้กำเนิดลูกนะคะ เป็นผู้มีบุญคุณอย่างยิ่งต่อตัวลูกนะคะ ส่วนพี่น้องเนี่ยก็เป็นลูกของพ่อแม่เหมือนกับเรานะคะ ญาติผู้ใหญ่ของเราก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ มีปู่ ย่า ตา ยาย ลุง ป้า น้า อา นะคะ ปู่ก็เป็นพ่อของพ่อนะคะ ย่าก็เป็นแม่ของพ่อ ตาเป็นพ่อของแม่ ยายเป็นแม่ของแม่นะคะ ลุงเป็นพี่ชายของพ่อหรือแม่ ส่วนป้านะคะก็จะเป็นพี่สาวของพ่อหรือแม่ น้าก็จะเป็นน้องของแม่ค่ะ ส่วนอาก็เป็นน้องของพ่อนะคะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวนะคะสำหรับในสัปดาห์หน้านะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ในหัวข้อ บทบาท หน้าที่ และสิทธิของสมาชิกในครอบครัวค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ